อืม ช็อปค่ะช็อปพี่น้องค่ะ ยายจ่อยมาช็อปนะคะ ช็อปของสวยๆงามๆเต็มไปหมดเลย นะคะพี่น้องสวยไหมคะ นี่เลย เนาะ เอาอันนี้สักกระถางดีไหมอะ สวยอะ นี่ร้านนี้ล่ะ นี่ สวยสวยสวย สวยทุกต้น สวยทุกดอก อันนี้ล่ะ อืม อืม นี่เลยเนาะ โอ้ยอันนี้ อันนี้ด้วย อันนี้คือดอกอะไร เนี่ย นี่ด้วยอ่ะ เป็นไงสวยไหมสวยสวยสวย นี่ สวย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  โอ้ยละลานมาก โอ้ยอันนี้ต้องเอา โอ้ย ช็อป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 มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือตังนะ นี่ อันนี้สวยมากอ่ะ กำลังเลย กำลังเลยนะ พระเจ้า นะ คือมันสวยทุกดอกอ่ะสวยทุกตรง อุ้ย ละลานตามากพี่น้องค่ะ นี่ฝั่งนี้ อันนี้ล่ะ เอาไหม เอาไหมเอ่ยเอาไหมเอ่ย ช็อปช็อปช็อป กระเป๋าฉีกค่ะนะ <laughs> นี่เลยโอ้โห สวยมาก นี่ อันนี้ ถูกใจยายจ่อยมาก ถูกใจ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  ถูกใจถูกใจอุ้ยสีนี้สวย สวยสดงดงามแต่แพงมากเลย ขอดูราคาหน่อยสิ ไหนอะราคา ราคาอยู่ไหนอะ อุ๊ย ไม่เห็นราคาค่ะพี่น้องค่ะ ราคาอยู่ไหนไม่รู้ อุ้ยมุมนี้ โอ้ย โอ้ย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 เจ็บปวดหัวใจยายจ่อย เจ็บปวดเจ็บปวดหัวใจยายจ่อย มา โซนนี้โซนนี้ โอ้ยกุหลาบอีกแล้วมาเจอกุหลาบอีกแล้วมันเยอะมากที่สวนก็จะเป็นร้อยต้นแล้ว นะ อุ้ย ดอกไม้ งามอัดลาด โอ้ยดูเขาทำดูเขาทำสวยมากเลย อืม โอ้ อุ๊ยดอกอันนี้สวย อันนี้สีขาว อันนี้สีชมพู ก็เรียกดอกอะไรไม่รู้ ยายจ่อยไม่ทราบนะคะ โอเค คลิปนี้ยายจ่อยมาช้อปปิ้งนะคะ ช้อปปิ้ง อุ้ย เดี๋ยว มันเยอะ เยอะมากพี่น้อง เอาอีก อีกนิดนึง โอ้ย นี่นะคะ เป็นไงคะพี่น้อง การช้อปปิ้งของยายจ่อยนะ คือมันสวยมาก สวยมาก อันนี้ล่ะ อันนี้ก็สวย อันนี้ไม่แพงนะ สองเหรียญนะ เนี่ย ดูสิ โอ้ย นะ เสียดาย โอเคค่ะ คลิปนี้ยายจ่อยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พี่น้องค่ะ เนาะ ลาไปกับภาพนี้แหละ เฮ้ย